น้ำพริกอร่อยมากแก้วกระโถนรอประมาณต้นเดือนกุมภา เอ้ยต้นเดือนต้นเดือนมีนา ต้นเดือนมีนาน่าจะได้แก้วแก้วกระโถนน่าจะจำหน่ายครั้งแรกเดือนที่สามต้นเดือนสาม น้ำพริกเด็ด
อาจารย์เมื่อไหร่จะทำ
ลัทธิตื่นทำขอบคุณจ้าอุตส่าห์ตั้งให้ฉันเป็นลัทธินะขอบคุณมากๆเลยฉันยินดีมากเลยจ้า ที่เธออุตส่าห์แนะนำให้ฉันเป็นลัทธิในวันนี้จ้าขอบคุณมากจ้า อุดหนุนได้จ้า กูขี้เกียจต่อล้อต่อเถียงไอ้พวกปัญญาอ่อนแล้วกูเหนื่อย กูรับไปหมดแหละมึงจะให้กูเป็นอะไรกูเป็นให้อยากให้กูเป็นอะไรบอกกูเป็นให้ฉ่ำ อยากให้กูเป็นเจ้าลัทธิอยากให้กูตั้งลัทธิอยากให้กูตั้งมูลนิธิ เดี๋ยวกูจัดให้ อ่ากูทำให้หมดตามใจ เพราะกูขวางมาเยอะแล้วขวาง จนนำมาสู่การเนี่ยกูเดือดร้อนมากเลยหลายอย่างมากกูต้องวิ่งเต้นวิ่งวุ่นมากมายเพราะฉะนั้นต่อไปนี้กูไม่ขวางใครอยากให้กูทำอะไรกูทำจบ พระคุมยังไม่เสร็จจ้าพระคุมยังไม่เสร็จ เป็นเลยจ้าใครอยากแต่งตั้งสถาปนาอะไรกูกูเป็นเลยจ้าอ่ะอย่าลืมซื้อของในตะกร้าจ้า จะให้กูทำอะไรก็ช่วยกรุณาซื้อของกูด้วยจ้าอุดหนุนกูด้วยจ้ากูจะได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นต่อไป วันนี้กูก็ไปช่วยซื้อของจาก อะไรนะ องค์การทหารผ่านศึก ไปช่วยซื้อของเข้ามาเนี่ย มึงก็ต้องอุดหนุนกูด้วย เดี๋ยวกูจะเอาของทหารผ่านศึกมาโปรโมทให้พวกมึงช่วยซื้อด้วยอีกอย่างหนึ่งเนี่ย บางคนเขานอนอยู่โรงพยาบาลตลอดชีวิตอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูจะ หาของมาขายให้พวกมึงช่วยเขาซื้อ จะได้ช่วยการเขารักษาปกปักรักษาคุ้มครองประเทศชาติบ้านเมือง เสียสละตัวเองวันนี้กูไปบรรยายมาที่ทหารผ่านศึก แล้วก็ เขาก็แนะนำหลายอย่างหลายประการนะ ก็เลยเป็นเหตุให้ไปช่วยเขาซื้อของมา ช่วยเหลือเป็นกำลังใจสนับสนุนส่งเสริมเขา เขาไม่ได้มีอาชีพเพราะเขาพิกลพิการอะไรก็ว่ากันไป จากการที่เปิดปกปักรักษาคุ้มครองประเทศชาติบ้านเมืองเรา เราก็ควรแก่การช่วยเหลือเขาวันนี้อาจารย์ก็ซื้อของมาหลายอย่างอยู่ บางอย่างก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เราแต่ช่วยเขา แล้วก็เตรียมไว้เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาโปรโมทเดี๋ยววันไหนนั่งไลฟ์สดอยู่บ้านก่อนเดี๋ยวจะโปรโมทให้ดูว่าเขาขายอะไรบ้างสามารถไปซื้อได้นะตรงทหารผ่านศึกตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ่ะ Victory Monument อะนะ เออ ไป อาใครจะซื้อของกดในตะกร้า กูสมเพชเวทนาคนขายเหลือเกินขายของไม่เป็นขึ้นมายืนชื้อถือเสื้อผ้า ยืนรีวิวสินค้าแต่ไม่ขายของง่วงงงเหมือนกันทำอะไรอยู่ คนดูห้าคน แอดดูแอดมินดูไปสามกูเห็นแล้วสลดสังเวช มายืนโชว์ของอยู่โชว์เคสแต่ขายไม่เป็น เข็นไม่ขึ้นกูก็เลยต้องเข้ามาช่วย อีพวกแอดมินเขาเห็นก็บอกว่าอาจารย์เข้าไปช่วยมันหน่อยกูก็เลยต้องมาช่วยมันหน่อยเนี่ย ใครจะซื้อของกดในตะกร้าช่วยมันหน่อยนะช่วยมาก็เท่ากับช่วยกูนี่แหละ ช่วยมาหน่อย เมื่อเช้าหนูก็เป็นแบบนี้เออ จังหวะอาจารย์ไม่เห็นเนี่ยนี่จังหวะอาจารย์กำลังจะขึ้นไลฟ์สดเซ็ตทุกอย่างหมดแล้วและแอดมินเขากำลังดูอยู่ก็เห็นพอดีอาจารย์ก็เลยขึ้นมา มันบอกให้เข้ามาช่วยมันหน่อยอ่ะกูก็ช่วย สักนิดนึง เอาเงินไป ซื้อขนมเลี้ยงลูกมันกินเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมันอีก นั่นน่ะลูกผัวมันอยู่ข้างหลังอ่ะนั่นรูปภาพตั้งอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะลูกผัวมันอ่ะ ให้มันหาเงินหาทองไปเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมันต่อไป อ่ะใครจะอุดหนุนอุดหนุนเลย ซื้อกดในตะกร้านี่แหละกดได้ตะกร้านี่แหละ ซื้อไปเถอะจิ้มจิ้มซื้อไป ไม่ได้ไลฟ์สดอาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดนั่งหน้ากล้องอย่างนี้หลายวัน วันนี้มาไลฟ์สดแต่ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์สดอันนี้เห็นมันก่อนก็เลยเข้ามาช่วยมันขายของแป๊บนึงเดี๋ยวจะลงไปไลฟ์สดของตัวเอง วันนี้อาจารย์ไปออกรายการแท็กพลันยูนะปั่นกระแส ออก on air รายการสดตอนหนึ่งทุ่มช่อง YouTube ปั่นกระแส ก็รอดู รอดูด้วย รายการปั่นกระแสกับแท็กพลันยู ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวัน ดีมีแต่ให้ดูบรรยากาศเวลาไปไลฟ์สดข้างนอก เอ้ยเวลาไปบรรยายทำข้างนอกแต่ไม่ได้นั่งไลฟ์สด ก็เลยไม่ได้นั่งขายเสื้อไม่ได้บอกเสื้อใครเลยว่ามีเสื้อลงตะกร้าแล้วให้ช่วยกันซื้อหน่อย นั่งในรถเหรอ ในรถมันชอบกระตุก เดี๋ยวสั่งน้ำพริกยังไม่ได้สั่งน้ำพริกเลยว่ะ สั่งผลิตสั่งทำก่อน เดี๋ยวกระตุกแล้วเนี่ย เอาเหรอแสดงว่าเป็นที่โทรศัพท์ สี่จี อาจารย์ อืม อ่ะใครจะซื้อของกดในตะกร้าเลยเด้อ น้ำพริกรออีกประมาณสี่ห้าวันเดี๋ยวเอามาลงขาย กำลังอยู่ในช่วงของการผลิต หมวกนี่สงสัยเดี๋ยวต้องทำต้องต้องทำแล้วมั้ง
โอ้ยหมวกสวยจริง
เออ
หมวกสวยมาก
เออใช่หมวกขอทานอย่างเงี้ยแบแบอย่างเงี้ยมันน่ารักดี
หมวกขอทานพี่หมีหนูจะสาพี่
หมวกอันนี้น่ารักเดี๋ยวเอาไว้ลองถามเขาดูว่าทำได้หรือเปล่าหมวกขอทาน
หมวกขอทาน แล้วใส่แว่นพอดีอืมพี่หมี
ใช่น้ำพริกอร่อย น้ำพริกนี่เป็นสูตรสูตรสูตรต้นตำรับ แต่ว่าอร่อยกว่าต้นตำรับ อร่อยกว่าแบบเดิม น้ำพริกเดิมมันไม่ใช่ยี่ห้ออาจารย์ใช่ไหมอันนี้ก็มาทำยี่ห้ออาจารย์
เมตตา
เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วแล้วก็ เอ่อผลิตภัณฑ์แพ็กเกจจิ้งก็ดีกว่า อ่าดีกว่าทุกอย่างดีกว่าหมดดีกว่าของเดิมเยอะ ก็ให้ซื้อเซตนี้เซตคนตื่นทำมีโลโก้มีสติกเกอร์มีทุกอย่างหมด
ใช้งานได้จริงมากดูดิของ ทุกอย่างของลูกของแม่
มีกระเป๋ากี่ใบว่ามีครบทุกลายป่ะกระเป๋าอ่ะ
เหลือเหลืออีกลายหนึ่ง
อ๋อลายกระโถนยังไม่ได้ใช่ไหม
หนูยังไม่เห็น
อ๋อ มันไม่มีลายกระโถน ย่ามเพิ่งจะเสนอราคามาวันเนี้ยเพิ่งจะส่งไปเสนอราคามา
รอ
ยังไม่ได้จ่ายเลย
รอเอฟ นะคะ
กูช้อปปิ้ง ไอ้ร้าน กรมทหารผ่านศึกหมดตัวแล้ววันเนี้ย ไม่มีเงินจ่ายค่ามัดจำย่าม เงินหมด เออ
เมตตากลุ่มคนตื่นทำด้วยนะครับ
เมตตามึงคนเดียวพอไม่ต้องเมตตาทั้งกลุ่มอะนะ
อาจารย์
มึงไม่ต้องเหมา ใครจะซื้อกดในตะกร้าเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจะลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวจะลงไปไลฟ์ของตัวเองละ
หนูก็จะออกเหมือนกันถ้าอาจารย์ออกหนูจะไปดูอาจารย์
อันนี้เมตตามันเอามาช่วย มาช่วยขาย สงสารมันทีนะไม่ต้องสงสารทั้งกลุ่มนะสงสารมันคนเดียวพอ ให้มันหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกมัน ซื้อของกดในตะกร้าได้เลย ถ้าอาจารย์บวชน้ำพริกขายไหมก็ลองดูคุยกับแม่อาจารย์กับน้องอาจารย์ไว้แล้วกัน วันหนึ่งเวลามามานั่งไลฟ์สดก็ขายน้ำพริกไปนะห้าปีอุดหนุนไป ขายน้ำพริกอย่างเดียวพออย่างอื่นไม่ต้องขาย เสื้อผ้าหน้าผมกระโปรงกระเป๋าคงขายไม่ออกก็แหละคงขายได้แต่น้ำพริกกันแหละเพราะมันกินได้ไง กูไปบวชเมื่อไหร่มึงก็อุดหนุนน้ำพริกแล้วกัน นั่นแหละมึงก็สั่งกันเอาห้าปีฝากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กูด้วยนะ นะซื้อเอาเลยในตะกร้า น้ำพริกตอนเนี้ยขายเฉพาะใน TikTok นะใน Facebook อาจารย์ทำไม่ทัน มันไม่รู้ต้องดึงยอดยังไงกลัวมันแบบมันเยอะเกินอ่ะมันแบบมันต้องมานั่งเขียนอย่างเงี้ยไม่รู้ทำไม่เป็นก็เลยยังไม่ได้ทำก็เลยทำเฉพาะใน TikTok อย่างเดียวแล้วมันมันตรวจสอบออเดอร์ได้ มันง่ายต่อการทำงานก็เลยเอาเฉพาะใน TikTok อย่างเดียว ใครสั่งไม่เป็นก็พยายามไปทำให้เป็นแล้วกันควรจะการเรียนรู้ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเริ่มทำละ ผ้าพันคอรอหน่อยอีกไม่นานจะมาผ้าพันคอ ใจเย็นๆรออีกไม่นานเดี๋ยวก็จะมาละ ผ้าพันคอแก้วต้นเดือนมีนา ก็จะเริ่มขายแก้วคนตื่นทำ หนังสือ coming soon เร็วๆนี้ เดี๋ยวรอดูงานเปิดตัวหนังสือได้เลยไม่ธรรมดาบอกก่อน งานเปิดตัวหนังสือเล่มแรกของอาจารย์ไม่ธรรมดาเลย ประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าอลังการ งานล้านดวง บอกเลย เปิดตัวหนังสือเตรียมตัวกันไว้ให้ดี ยิ่งใหญ่อลังการงานล้านดวงบอกเลย เก็บเงินรอเลยหนังสือ สามแปดศูนย์สามแปดศูนย์หรือสามหกศูนย์วะจำไม่ได้ละ ไม่เป็นไรมึงเผื่อไว้ยี่สิบบาทแล้วกัน สามแปดศูนย์หรือสามหกศูนย์สักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ เออ ไม่ซื้อไม่มีตังค์เออไม่มีตังค์มึงก็ไม่ต้องซื้อ ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยหนังสือเนี่ยกูขายสำหรับคนที่มีตังค์ หรือคนที่เขาอยากจะเก็บสะสมไว้ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องซื้อไม่ต้องไปกังวลเลยไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกังวล เออเก็บเผื่อไว้สักสี่ศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยเก็บเผื่อไว้ก่อน เออไม่พูดก็ไม่ได้ไง หนังสือไม่ต้องจองรอเลยพอ พอต่อการซื้อกับทุกคน พิมพ์มาเยอะอยู่ยังไงก็พอ แต่อยู่ที่ว่าใครจะซื้อถ้าใครจะซื้อวันเปิดตัวเลยก็ได้นะ เออเพราะว่าถ้าซื้อวันเปิดตัวก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าไม่มีค่าจัดส่ง ไม่ต้องไปเสียค่าจัดส่งจัดส่งไม่ต้องไปเสียอะไรเยอะแยะซื้อวันนั้นเลย แล้วเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเซ็นไหวไหมนะ วันนั้นต้องไม่มีงานนะถ้าเซ็นไหวนะงานสัปดาห์งานแบบงานหนังสือเดี๋ยวนั่งนั่งหาโต๊ะตัวหนึ่งนั่งเซ็นมือหงิกกันนะ เซ็นหนังสือ จะเซ็นได้เฉพาะวันไอ้นี่วันเปิดตัวหนังสือวันอื่นไม่เซ็น ขายช่ำๆใช่ เออกูบอกแล้วกูจะขายช่ำ เพราะว่ารายเงินกองกลางอาจารย์ไม่เปิดรับบริจาคแล้วนะเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวเคลียร์บัญชีจบหมดแล้วจะปิดบัญชี และจะไม่รับเงินกองกลางแล้วอาจารย์จะเอาเงินที่ตัวเองหาได้มาจ่ายเงินกองกลางเอง จะไม่รับบริจาคเงินกองกลางจากใครอีกแล้วเพราะปัญหาเยอะเหลือเกิน ดังนั้นอาจารย์จะเป็นคนหาเงิน พวกเรามีหน้าที่มาปฏิบัติ ข้าวน้ำอาหารที่พักทุกอย่างอาจารย์จะจัดให้ฟรีหมด อาจารย์จะเป็นคนหาเงินมาเลี้ยงเอง เองไม่ต้องรับบริจาคง่าย ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมสบาย หน้าที่พวกเราไม่ต้องบริจาคซื้อของ ได้สนับสนุนคนปฏิบัติธรรมด้วยได้ร่วมบุญกับการปฏิบัติธรรมด้วย เออซื้อของอย่างเดียวทำให้ทุกอย่างถูกต้องไม่เปิดรับบริจาคจะได้ไม่มีข้อครหาไม่มีข้อตำหนิติติงได้ซื้อของอย่างเดียวจบเงิน ที่ได้จากการขายพวกหนังสือเนี่ยอาจารย์จะเอาเข้ากองกลางเหมือนเดิมแต่กองกลางจะไม่รับบริจาคจะเป็นเงินอาจารย์เองแต่อาจารย์จะกันเงินตรงนี้เรียกว่าเงินกองกลาง หารายได้มาได้เท่าไหร่อาจารย์จะเอาไปดูแลคนผู้ปฏิบัติธรรม เก็บไว้เพื่ออะไรบ้างเก็บไว้เพื่อถวายพระเก็บไว้เพื่อดูแลคนยากไร้เก็บไว้บริจาคตามสถานที่ต่างๆเก็บไว้เพื่อจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ที่พวกเรามาฝึกปฏิบัติธรรมค่าอาหารการกิน มันจะแบ่งเป็นสองก้อนก้อนหนึ่งรายได้จากการขายหนังสืออาจารย์จะไม่เอาเข้าตัวเองเลยแม้แต่บาทเดียวเงินขายหนังสือสักบาทเดียวอาจารย์ก็จะไม่เอาเข้าตัวเองจะเก็บไว้แยกบัญชีไว้เลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมเพราะจะไม่เปิดรับบริจาคแล้ว เออเพราะฉะนั้นหนังสือที่อาจารย์ทำเพื่อจะเอาเงินรายได้มาเลี้ยงผู้ปฏิบัติ แล้วจะมีการทำรายได้ ทุกอย่างไว้หมดเออเพื่อให้เห็นว่าแล้วจะจะคอยชี้แจงด้วยว่ารายได้จากการขายหนังสือได้มากี่บาทแล้วเงินในปัจจุบันเหลือกี่บาทอาจารย์จะชี้แจงแต่จะชี้แจงไม่ชี้แจงมันเรื่องของอาจารย์แต่อาจารย์จะชี้แจงชี้บ้างไม่ชี้บ้างแล้วแต่อยากชี้แจงก็ชี้มีเงินเท่าไหร่จะบอกมีกี่แสนกี่ล้านจะบอกเอาไปทำประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวจะบอก เอออยากเปิดเผย แค่นั้นเองอยากเปิดเผยพวกเรารู้ว่าเฮ้ยพวกเราอุดหนุนมาเนี่ย แต่เงินส่วนตัวจะไม่ได้ชี้แจงนะพวกขายเสื้อน้ำพริกอะไรพวกนี้มันเป็นเงินรายได้ส่วนตัวอาจารย์อาจารย์อันนั้นอ่ะอาจารย์เก็บไว้ใช้ส่วนตัว อาจารย์อยากทำบุญอยากช่วยเหลืออะไรใครตรงไหนอาจารย์จะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือไปซื้อของ อันนั้นจะเป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์แต่เงินกองกลางที่ขายหนังสืออาจารย์จะเก็บไว้เงินบรรยายธรรมอย่างเงี้ยอาจารย์จะเก็บไว้เพื่อดูแลกองกลาง อาจารย์ไปบรรยายธรรมไปสอนธรรมะไปอะไรที่ไหนก็ตามอาจารย์เอาเงินตรงเนี้ยมาใช้ดูแลเงินกองกลาง ดูแลผู้ปฏิบัติธรรมถวายวัดวาอารามช่วยเหลือสถานที่ต่างๆนานา ง่ายๆแต่อาจารย์จะเป็นคนออกหน้าเองเพราะฉะนั้นขี้เกียจรับบริจาคและปัญหาเยอะ เงินกองกลางแต่เงินรับบริจาคอื่นๆยังทำอยู่นะบริจาคเพื่อโรงพยาบาลบริจาคเพื่อวัดวาอารามวัดนั้นวัดนี้บริจาคเพื่อกองทุนนั้นกองทุนนี้ ยังรับบริจาคเหมือนเดิมแต่อันนั้นจะศูนย์บาทชนศูนย์บาท แต่พอเวลาเป็นเงินกองกลางอ่ะมันศูนย์ชนศูนย์ไม่ได้เพราะอะไรมันรับเข้ามาเรื่อยๆใช้ไปเดือนหนึ่งก็เอาออกใช้ไปเดือนหนึ่งก็เอาออกแล้วต้องชี้แจงทุกเดือนปัญหามันเยอะ อ่าต้องหาบงหาบินวุ่นวายเพราะฉะนั้นอันนี้ทำเองดีกว่าจบไป รอจนกว่ามูลนิธิจะสำเร็จค่อยว่ากันถ้ามูลนิธิไม่สำเร็จยังไม่รับบริจาค จะได้ไม่เป็นประเด็น ถ้าใครจะซื้อของช่วยช่วยมาซื้อของหน่อยกดในตะกร้าน่ะ อ่ะเดี๋ยวจะจะลงแล้วนะ ตะกร้าซื้อตะกร้าของในตะกร้ามันเจ็ดเจ็ดอันน่ะเจ็ดอะไรน่ะเจ็ดเจ็ดแล้วมันก็ปักตะกร้าไม่ครบมันปักตะกร้าอยู่ที่เจ็ดอันน่ะ ก็สามารถที่จะกดได้ กดตะกร้ากดตะกร้า มีเสื้อมีกระเป๋ามีอะไรนะหมวกไม่มีนะหมวกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอทำก่อน สามารถซื้อได้อันนี้แว่นจริงหรือแว่นแว่นแอปอ่ะ
แว่นจริงค่ะอาจารย์
เอาแว่นจริงเหรออ้าวนึกว่าแว่นแอป
คนเท่เขาใส่กันอาจารย์
เสื้อคนตื่นทำช่องปฏิบัติราคาถูกกว่ามากใช่ของแท้ไหมจ๊ะไม่ใช่ของแท้จ้า ของปลอมจ้า ถ้าถูกกว่าปกติเนี่ยมีอยู่สองกรณีหนึ่งเราได้คูปองหรือเราเป็นผู้ซื้อรายใหม่
มันละเมิดอะไร
จะได้ราคาถูกกว่าปกติแต่ราคามันจะบอกเลยว่าราคาจริงเท่าไหร่ลดเหลือเท่าไหร่ แต่ถ้าราคาถูกเลยอันนี้ปลอมนะถูกแบบไม่มีที่มาที่ไปอ่ะอันนี้ปลอม โหมึงจะให้กูทำทุกอย่างไม่ได้นะ เปลี่ยนชื่อเป็นกองทุนผู้ปฏิบัติธรรมดีกว่าค่ะเออไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเงินกู กูไม่เปลี่ยนกูจะเอาเงินกองกลางนี่แหละ เงินกูกูไม่รับบริจาคใครแล้วไม่ต้องมาบริจาคกูไม่รับเดี๋ยวจะปิดบัญชีแล้ว เอากองกลางนี่แหละ เรียกง่ายดีมึงใช่กองทุนเพื่อผู้ปฏิบัติธรรมโอ้ยเสียเวลา กองกลางจบ แก้วกาแฟกำลังทำจ้าต้นปีจ้าเอ้ยปลายเอ้ยไม่ใช่ปลายปี กลางมีนาเอ้ยประมาณต้นมีนาแก้วกระโถนแก้วกาแฟกระโถนทรงกระโถน อ่ะซื้อใครจะซื้อกดในตะกร้านี่เขาปักตะกร้าขึ้นไปแล้วเนี่ย เนี่ยซื้อได้เลยกระเป๋าอย่าลืมกระเป๋าไว้นี่ด้วยนะกระเป๋าตีกระโถนตีกระบาลอ่ะ
ใช่เดี๋ยววันหลัง
อีกอันหนึ่งอ่ะ
วันหลังหนูจะปักหนูไม่เห็นไง แล้วหนูไม่
เออปักให้เป็นวันนี้ขึ้นมาสอนแล้วทำให้เป็น
ใช่อาจารย์
นี่นะได้เท่าไหร่ทักมาบอกอาจารย์ด้วยว่าได้เท่าไหร่แบ่งเปอร์เซ็นต์กูด้วยนะ ถ้าขึ้นมาไลฟ์สดขายให้เนี่ย มึงไม่ได้พูดสักคำเนี่ย
หนูเป็นพรีเซนเตอร์ไงอาจารย์หนูคนเท่
เป็นพรีเซนเตอร์ยืนถือของอย่างเดียว
คนเท่เขาใส่กันอาจารย์ อาจารย์ไม่ get วัยรุ่นอ่ะดู
มึงไม่ใช่คนเท่หรอกมึงเป็นคนเถื่อน เอาอะไรมาเท่
อาจารย์อาจารย์รู้ได้ไงว่าคนเถื่อนอ่ะ
เถื่อนสภาพมึงเถื่อนขนาดนี้จะเอาอะไรมาเท่
คนเท่เขาใส่กันเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ไม่ get อ่ะไม่ get ไอ้วัยรุ่นอ่ะอาจารย์ดู
ทิชชู่หมดเหรอ
ตะกร้า
หนังสือน่าจะประมาณมีนาไอ้ต้นในประมาณกลาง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 ๆกุมภา ยังยังยังไม่ระบุยังไม่ชัดต้องรอ firm ก่อน อื้อหือน้ำมูกแบบมหาศาลมาก อาจารย์ขอกระดาษทิชชู่อีก ปรากฏในตะกร้านะใครจะซื้อของ เดี๋ยวจะไปละ ขึ้นมาช่วยมันแป๊บหนึ่ง ให้มันขายของได้อยู่หน่อยหนึ่งให้มันมีกำลังใจในการขายของบ้าง เดี๋ยวครั้งต่อไปจะได้ไปปักตะกร้ากันเองเป็นเวลาอาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดแต่ฝากอุดหนุนที่พวกนี้มาด้วยนะแอดมินหลายคนเขาไปปักตะกร้าตะกร้าที่เขาเอาไปปักกันเป็นตะกร้าจริงนะ เป็นตะกร้าจริงถ้าเป็นลิงก์อ่ะลิงก์กลับมาหาเอ่อตะกร้าอาจารย์อ่ะ นั่นคือตะกร้าจริงเขา ขายจริงของเอ่อเอาเอาตะกร้าจะไปปักรายได้ทั้งหมดเข้าอาจารย์ ส่วนแอดมินเนี่ยเขาจะได้เป็นคอมมิชชั่น ดังนั้นเราจะซื้อจากอาจารย์โดยตรงก็ได้หรือซื้อจากตรงนี้ก็ได้ถ้าซื้อจากแอดมินแอดมินเขาก็จะได้คอมมิชชั่นด้วยแต่รายได้ทุกอย่างเข้าอาจารย์อยู่แล้ว สามารถทำได้เลย จะกดซื้อได้หมดใครอยากซื้อก็ซื้อ หมวกไม่มีหมวกไม่มี เออรายการคุณแท็กนะรายการปั่นกระแสนะ
อาจารย์
ช่อง YouTube ปั่นกระแส วันนี้อ่ะเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวบินอีก อ่ะลงไลฟ์ก่อนเว้ยกูพูดไปแล้วเดี๋ยวแม่งจะบินแน่ๆเลยว่ะเฮ้ย อ่ะไปก่อนนะเจอกันใครจะปักตะกร้าก็ปักที่ตะกร้าได้เลย เรารีบลงนะแป้งเมื่อกี้อาจารย์